พี่มันต้องได้ดิ ใส่ไปแล้ว
ใหญ่กว่ามือหนู
ของผมประมาณนี้อันนี้ใบขนาดนี้แหละปลูกไว้สิบไร่
ใช่ใช่
พี่พี่ต้อมร่างร่างที่เปิ้ลส่งให้อ่ะพี่ต้อมได้ดูยังได้ปริ้นออกมาไหม
ปริ้นมาแล้วปริ้นแจกหมดแล้ว
เอ่อ
ตายแล้วคุณตลบเลย มามาถ่ายวีดีโอให้หน่อย เอ็น เอ็น ถ่ายวีดีโอ
อ๋อ
ดินโดน
มานั่งอ่ะ มานั่งอ่ะ ถ่ายรูป
ครับที่เห็นอยู่นี้ก็ ฉีดฉีดข้าวญี่ปุ่น แล้วก็ทุเรียนนะครับ ที่ไร่ภูสิทธิ์นะครับ ไร่ภูสิทธิ์ก็ มี ท่านดรสมบูรณ์เพชรดินนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ เป็นไงครับปลูกข้าวมาได้กี่วันแล้ว
เอ่ออันนี้ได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 ้สามเดือนแล้วเก้าสิบวันแล้วเหลืออีกประมาณสัก เดือนหนึ่งก็น่าจะเก็บเกี่ยวแล้วครับอันนี้เป็นข้าวข้าวญี่ปุ่น
ครับ
ข้าวญี่ปุ่นเราเราทำทดลองอยู่สามแบบหนึ่งเป็นการปักดำในในนาแล้วก็เป็นทำลักษณะการหว่าน
ครับ
นาดอนอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้จะทำเป็นเนินเขาเป็นทำเป็นข้าวไร่นะฮะครับ ครับ
แล้วเอาไปขายที่ไหน
เอ่อที่นี่ตอนนี้เราเราขยายพันธุ์ก่อนนะฮะขยายขยายพันธุ์แต่ตลาดก็มีอยู่แล้วในในส่วนของ เอ่อที่เขามาใช้เป็นอาหารญี่ปุ่นเยอะแยะครับ
อ๋อ
ครับเพราะเพื่อจะสร้างมูลค่าเพิ่มในเรื่องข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 ้าวทั่วไปนะ ตรงนี้ราคาค่อนข้างดีค่อนข้างดีทำได้ตั้งเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวได้ครับ
แล้วข้าวญี่ปุ่นนี่ส่วนใหญ่ราคาเท่าไหร่ครับต่อเกวียน
ตันหนึ่งเนี่ยที่เขาขายกันอยู่ทั่วไปก็ประมาณหลายหมื่นห้าหมื่นอัพเนี่ย
โอ้
สี่ห้าหมื่น
ก็เป็นทางเลือกที่ดี
ทางเลือกครับ ของเรามีมีข้าวสองสองสายพันธุ์นี่ข้าวญี่ปุ่น
ครับ
และอีกอีกข้าวอีกอีกตัวหนึ่งก็เป็นข้าว เขาเรียกว่าข้าวเลี้ยงนกเขาชวา
ครับ
นกเขาชวาอันนี้ก็ทำการทดลองอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มกลุ่มชมรมกลุ่มไอสมาคมการเลี้ยงนกนี่เขาก็ใช้ ข้าวประเภทนี้เยอะ
ครับ
ครับครับ
เนื่องจากข้าวทั่วไปเนี่ยนกเขาชวาไม่ไม่ไม่ชอบกิน
ไม่ชอบกินแล้วก็เม็ดมันใหญ่
เม็ดใหญ่
เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นเม็ดเล็กๆ
เม็ดเล็กเม็ดสั้น
ใช่ครับ
ข้าวญี่ปุ่นก็เม็ดสั้นนะครับ
ไร่หนึ่งเราก็ผลิตได้ถึงก็ประมาณถึงห้าร้อยถึงหกร้อยโลต่อไร่นะฮะแต่มูลค่าราคามันก็ค่อนข้างสูงกว่าข้าวข้าวข้าวที่เราบริโภค
ครับ
นะฮะ ตันหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่นอัพ
ก็ก็ดีกว่าข้าวหอมมะลิ
ได้ดีกว่าดีดีกว่า
ข้าวหอมมะลิก็อย่างมากก็เกวียนละหมื่นหก
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกทางเลือกให้กับสมาชิก
ครับ
กลุ่มสหกรณ์เราด้วยนะฮะ
ครับ
ที่นี่ไร่ภูสิทธิ์เราก็จะทำเป็นโมเดล เป็นศูนย์การศึกษาทดลองนะฮะพืชทางเลือกใหม่ๆนะฮะ
ครับ
คือมุ่งเน้นที่ว่าเราใช้พื้นที่น้อยแต่ว่าให้มีมูลค่าเพิ่มค่อนข้างมากครับอะไรประมาณนี้นะก็ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งศึกษาดูงานศึกศึกษาการเรียนรู้
ครับ
นวัตกรรมเทคโนโลยีด้านการเกษตรไปด้วยครับ
ทำงานน้อยได้เงินเยอะ
อ่าได้เงินเยอะฮะ
แล้วก็อยู่ได้
อยู่ได้ใช่ใช่
อันนี้สำคัญนะครับ
ครับครับ
แต่วิธีใหม่ๆนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกษตรกรก็รับ เทคโนโลยีค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไม่ค่อยอ่า อะไรอะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่
ครับ
จะจะ
ครับ
จะดูเอ่ออะไรเขาเรียกเบิ่งดูทีท่ามากกว่า
อ่าดูก่อนดูก่อน
<laughs>
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยพอดีเรามีพื้นที่พื้นที่ที่จะทำเป็นเป็นแปลงทดลองอยู่นะฮะ
อื
ก็
ม
ให้เขามาศึกษาเอง
ให้เห็น
นะให้ให้เห็นกับให้เห็นนะให้เห็น
ครับ
ครับ
จะได้เกิดความเชื่อต่อไป
จะได้ถูกต้องครับถูกต้องก็มีทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติด้วยครับ
ครับ
ก็ถ้าได้แล้วทุกทุกทุกอย่างเราเราเรามีการเก็บข้อมูลอยู่แล้วนะ
ครับ
เก็บข้อมูลเราเรียกว่าเป็น report farm อยู่แล้วนะ
ครับ
ที่จะที่จะเอาเก็บผลผลิตแล้วก็สร้างมูลค่าได้ประมาณเท่าไหร่อะไรต่างอันนี้อันนี้อันนี้จับต้องได้จับต้องได้ฮะอาจารย์ครับ
มีมีแนวโน้มที่จะเติบโตมากน้อยแค่ไหนครับ
เออ คือคือส่วนหนึ่งเนี่ยเราเราผลิตพืชเหล่านี้เรามีตลาดในเรื่องของการการจำหน่ายโดยตรงนะฮะและส่วนที่สองนี่เราเรามีขบวนการ process ขบวนการแปรรูปอยู่แล้วนะขบวนการแปรรูปก็คิดว่าน่าจะไปได้ดีฮะอาจารย์น่าไปได้ดีเพราะว่าความต้องการของตลาดค่อนข้างเยอะครับ
อืม
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็น เป็นแหล่งแปรรูปหรืออะไรต่างๆ
ครับ
ก็จะทำให้อ่าการยอมรับ และการต่อรองดีขึ้น
ครับใช่ครับสร้างมูลค่าเพิ่มมานะ
นะครับ ครับ
ครับมากขึ้นนอกเหนือจากที่เราบริโภคทั่วไปแล้วก็มีทำมาเป็นการแปรรูปโดยเฉพาะข้าวข้าวญี่ปุ่นพวกนี้ถ้าทำเป็นผงแป้งเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันมันราคามันค่อนข้างดีนะข้าว
อ่า มองมองตลาดทางอีคอมเมิร์ซพวก
ใช่
ออนไลน์เป็นยังไงบ้างครับ
เออ
สหกรณ์มีแนวโน้มที่จะ เอ่อ เป็นเป็นเป็นช่องทาง อ่าจำหน่ายสินค้าไหมครับ
ครับใช่ครับคือคือเอ่อไอจุดแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของเอ่อที่โมเดลที่เราทำเนี่ยเราก็เอาเอ่อกลุ่มสมาชิกเข้ามาฝึกหัดนะฮะเป็นเป็นเป็นศูนย์บ่มเพาะนะด้านการงานผลิตให้เขามีความเกิดความรู้เกิดความชำนาญการในเรื่องของการผลิตพืชนะฮะหลังจากนั้นแล้วเราก็มีเข้าสู่กระบวนการแปรรูปนะฮะและส่วนส่วนสุดท้ายเนี่ยเรามีร้านค้าสวัสดิการของสหกรณ์อยู่แล้วแล้วก็จะ ดำเนินการในเรื่องของการปลายน้ำไปเรื่องการการจำหน่ายจำหน่ายให้กับสมาชิกด้วยนะฮะ
อืม โดยตรง
โดยตรงเลยฮะฮะฮะ
อ๋อ
สมาชิกก็มีผลประโยชน์ร่วมในเรื่องของ ซื้อกินซื้อใช้แล้วก็มีเงินปันผลมีเงินสะสมเป็นกองทุนให้กับกลุ่มสมาชิกไปด้วยครับ
อ๋อ ก็ก็ต้องซื้อต้องกินอยู่แล้ว
ครับ อ่าต้องซื้อต้องกินอยู่แล้วปกติว่าซื้อที่อื่นก็ไม่มีเงินปันผลเงินสะสมอะไรต่างแต่สหกรณ์เราเราวางรูปแบบนี้ไว้ให้
ครับ
นะก็ก็ซื้อกินซื้อใช้เขาก็มีรายได้ไปด้วยครับ
ไม่ผิดหวังเรื่องคุณภาพเลย
ไม่ไม่ผิดหวังในคุณภาพครับใช่ครับ
เพราะเพราะเพราะรู้เห็นกระบวนการผลิต
ครับใช่ใช่ครับ ก็คง ก็ก็ถือว่าเป็นศูนย์บ่มเพาะไปด้วยเนาะนะหลักการต่างๆเนี่ยในเรื่องการผลิตที่ ให้เกิดความรู้เกิดความชำนาญการให้ได้แล้วก็เขามาศึกษาที่นี่แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะนำไปต่อยอดในพื้นที่ของตนเองได้นะครับ หรือ นำไม่มีพื้นที่นะฮะทางสหกรณ์แล้วก็มีการได้เล็งเห็นความสำคัญนี้อยู่ก็อาจจะต้องเป็นการจัดสรรพื้นที่ให้สมาชิก เข้ามาเข้ามาทำ
ครับ
นะครับให้ให้เกิดรายได้
แบ่ง แบ่งรูปแบบเกษเอ่อเกษตรอินทรีย์กับ GAP กี่เปอร์เซ็นต์ครับเกษตรอินทรีย์กี่เปอร์เซ็นต์
คือตอนนี้ตอนนี้
GAP กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้ก็เราจะเริ่มสตาร์ทที่ GAP ก่อนนะฮะแล้วก็ต่อไปก็พัฒนาเป็นในเรื่องของอินทรีย์บางพื้นที่ที่เราเห็นว่ามันทำได้ก็ก็ก็ทำอินทรีย์เลยครับทำอินทรีย์โดยตรงเลยครับ
ครับ ครับก็สมัยนี้ก็ต้องมีใบรับรอง
ใช่ครับ
กระบวนการผลิต
ถูกต้อง
ว่าใส่อะไรเข้าไปบ้าง
ครับ
ในระบบการปลูก
ก็ก็สำคัญมากในเรื่องของงานปัจจัยการผลิตเนี่ยเราเราต้องมีคู่มือประกอบแล้วก็มีการ เอ่อเอ่อ report ต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งแต่อันสุดท้ายเราก็ต้องมีการตรวจวัดค่าต่างๆนะฮะนะว่า
ครับ ครับ
มีมีสารปนเปื้อนไหมอะไรต่างๆเนี่ยนะก่อนจะออกสู่ตลาดครับ
ครับ
ครับ
ก็ ฟังฟังดูแล้วก็ครบถ้วนนะครับ
ครับ
สำหรับเอ่อ เขาเรียกว่าเอ่อ วัตถุประสงค์ที่ที่ตั้งขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็คือทำให้เกิดเอ่อ ผลผลิตที่มีคุณภาพและเป็นสินค้าที่แปรรูปเข้าสู่ระบบสหกรณ์
ครับ
อ่าทั้งทั้งในและก็อ่าขายขายนอกสหกรณ์ด้วย
ครับใช่ครับ
เป็นการสร้างรายได้แล้วก็ อ่า เกษตรกรหรือว่าสหกรณ์สมาชิกต่างๆก็ได้เงินปันผลด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับเป็นการรวมตัวที่
รวมตัว
ที่ดีแต่สหกรณ์มันเกิดขึ้นมานานมันไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่
ครับ
ดร สมบูรณ์คิดว่า มองสหกรณ์ยังไงครับ
คือจริงๆนะฮะในในกลุ่มสหกรณ์เนี่ยบางทีถ้าเรามองในในเชิง บางทีก็สะดุดขาตนเองในเรื่องของของของการพัฒนาอาชีพคือสหกรณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ขับเคลื่อนในเรื่องของของของเงินต่างๆเนี่ยนะฮะเพื่อเข้าสู่สมาชิกแต่เราบางทีเราสมาชิกกู้เงินไปอาจจะไม่ไม่ตรงวัตถุประสงค์ที่จะนำไปใช้จริงๆนะฮะ นะฮะแต่ตอนนี้ ทุกคนที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์สหกรณ์การเกษตรตะขบเนี่ยที่เราเราจัดตั้งไว้ไว้ที่ไร่ภูสิทธิ์เนี่ยเพราะฉะนั้นสมาชิกนี่ต้องมาเรียนรู้แน่นอนแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเราจะช่วยเหลือในเรื่องของการกู้ยืมไปทำกิจกรรมทางด้านการเกษตรเรามีการติดตามและก็ประเมินผลนะให้ใช้ตรงวัตถุประสงค์นะฮะไม่ใช่กู้เงินไปซื้อรถซื้อมือถือให้ลูกอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเราก็เน้นในเรื่องของการการพัฒนาอาชีพจริงๆนะครับ ที่นี่นอกเหนือจากจากจากไอ้นำไปนำไปทำแล้วนี่ผมยังมีเป็นหมู่บ้านด้วยฮะหมู่บ้านหมู่บ้านสหกรณ์เนี่ยหมู่บ้านของเกษตรเพื่อจะให้เขามา มาดูแลกันจริงๆอ่ะนะฮะให้ให้ให้มันนำให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ ครับประมาณนี้ฮะอาจารย์
ครับครับ โอเค
ประมาณประมาณเท่าไหร่แสนกว่าบาท
อ๋อเนี่ย อันนี้แบบห้าแสนชุดหนึ่ง
โอ้ ตัวใหญ่
อันนี้บินสูงได้
อืม
โดรนทั่วไปแสนกว่าบาทก็มีแต่ใช้บินต่ำ
อืมอืม อืม
ถ้าบินต่ำใช้ใช้ตัว ราคาย่อมย่อม
อืมอันนี้บินบินสูงได้ประมาณสักสักกี่กี่ฟุต
ยอดไม้ครับ
ยอดยอดยางยอดอะไรบิน
อ่างอ่างเดี๋ยวบินสูงให้ให้เขาดูหน่อยนะเอ่อยอดไม้นะพอพอเสร็จแล้ว
กินไร่อ้อยไร่ข้าวโพดอะไรดีสบายสบายเลยฮะสบายครับ
สบายเลยนะ นายเนาะเออ
ประหยัดเวลาด้วย
เออจริงประหยัดเวลาด้วย
เกษตรกรสมัยใหม่
เออใช่ จะทำเวลาได้แล้วก็ พูดง่ายๆนะรับจ้าง <laughs> รับจ้างพ่นยานี่ก็ได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า วันเป็นร้อยไร่สบาย แต่ตอนนี้เห็นเห็นไอ้ ของบริษัทไอ้โรงงานน้ำตาลน่ะมันเริ่มมานานแล้ว อ่า ไปฉีดให้สมาชิก ครับ
โอ้สูงเลยนี่อาร์มขึ้นบนเลย
จริงๆแล้วไม่ ไม่ได้ออกมาแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะนักวิจัยแล้วก็ ทดสอบสารนะครับ สารที่ มีการทดสอบที่มหาลัยเกษตรนะครับ ระยะการทดสอบประมาณสิบสองปีนะครับเป็นเป็น เป็นสาร ที่สกัดมาจากผลิตภัณฑ์ผึ้งนะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์ เข้าไปเกี่ยวข้องทำให้เกิดพลังงานที่เป็นเกษตรแนวใหม่เป็นทางเลือกแนวใหม่เป็นทางเลือกที่ มั่นใจ เลยมีการ ซื้อโดรนมาเพื่อ ให้เกษตรกรเชื่อนะครับ ในการ ผลผลของสาร จะฉีดแค่ตัวเดียวนะครับธรรมดาปุ๋ยยาจะมีหลายตัวใช่ไหมครับพอมีหลายตัวเนี่ยมันจะเป็นต้นทุนไปทางนั้นแล้วไม่ทราบว่าเป็นตัวไหน เหมือนใช่ไหมเหมือน ของพระหลายองค์เนี่ยไม่รู้องค์ไหน นะ <laughs> ก็เอ๊ะความจริงๆแล้วเกษตรมันคืออะไรบางบางทีมันมันเสียเวลาปีไปปีนี้ออกดอกแล้วก็ดอกร่วงปีนี้ออกลูกลูกร่วง ก็เป็นปัญหาว่ามันขาดธาตุอาหารหรือว่ามันขาดอาหารเสริมหรือว่ามันฝนมันแรงหรือว่ามันจะเป็น ปรัสนีอยู่ตลอดเวลาว่าตั้งคำถามว่าเป็นเพราะอะไรกันนะครับ ผมก็เลย เชื่อว่าการที่มองเห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเชื่อ เลย มีการซื้อโดรนมาสามตัวแล้วก็มีโดรนถ่ายภาพนะครับขึ้นขึ้นด้านบนแล้วก็จะ ถ่ายไว้ก่อน ก่อนและหลัง เป็นประจำทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนโดยเฉพาะ ในพื้นที่แปลงของตัวเองมียางพาราประมาณเกือบพันไร่นะครับก็ฉีดยางพาราอายุสิบเอ็ดปีหลังจากฉีดประมาณสักห้าเดือน ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใดๆนะครับน้ำยางก็จะไหลออกมาเยอะมากทำให้เราเชื่อมั่นว่านี่คือการหนทางที่จะลดต้นทุนได้เกษตรกรทุกท่านมีสิทธิ์เข้าถึงโดรนได้เพราะว่าโดรนไม่แพงในอนาคตเนี่ยแสนกว่าบาทก็สามารถที่จะ ซื้อหามาได้แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารตัวนี้มีอนาคตไกลมากนะครับ จะมีในอนาคตต่อไปจะมีในระบบใช่ไหมครับ
ครับ
ดร.สมบูรณ์ก็ เล็งเห็นแล้วก็เคยทดสอบมาแล้วว่าดี ในเรื่องของ ในการเจริญเติบโตบำรุงแล้วก็ต้านทานโรคและแมลง การต้านทานโรคและแมลงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในวงการเกษตร ถ้าเป็นโรคต้องหาซื้อยากำจัดโรคถ้าเป็นแมลงต้องซื้อหายากำจัดแมลงไม่สามารถที่จะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ได้ไม่สามารถที่จะผ่าน GAP ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญในในการทำเกษตรให้ผ่าน GAP หรือเกษตรอินทรีย์เพราะตัวนี้เป็นสารอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถถูกหูถูกตา ปลอดภัยสูงนะครับเด็ก เล็กๆหรือว่า เด็กในครรภ์ต่างๆก็ไม่มีผล ทำให้ สิ่งมีชีวิตต่างๆได้รับผลข้างเคียงนะครับโดยมีการตรวจสอบในห้องแลบห้องปฏิบัติการไม่มีสารก่อโรคไม่มีจุลินทรีย์ก่อโรคไม่มีโลหะหนักสารประหลอดตะกั่วหรือว่าแคดเมียมต่างๆที่มีปัญหาในโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกวงการกัญชานะครับเขาจะเอาแบบสกัด ซี บี ดี หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะตรวจสอบก่อนว่ามีแคดเมียมเกิน มาตรฐานหรือเปล่านะครับ สิ่ง สิ่งจำเป็นเหล่านี้ มัน เกษตรกรไม่สามารถทราบได้เลยว่า เคมีใน มวลหรือว่าในโมเลกุลต่างๆของผลผลิต เกษตรกรเกินความสามารถที่จะรู้ใช่ไหมฮะ พืชนะครับพืชเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ถ้ามันมีสารเกินเกินความจำเป็นนะครับ การทำงานและคุณสมบัติของของสารเมื่อกี้กล่าวไว้ว่า มาจากวัตถุดิบอะไรแต่การทำงานของเขาเชิงเชิงเคมีเขาจะมีการแตกตัว แตกตัวของสาร ฉีดไปปุ๊บเนี่ยดินจะดีเลย ฉีดไปถูกปุ๋ยปุ๋ยก็จะแตกละลาย ฉีด ไปถูกพืชพืชก็จะมีเซลล์ที่แข็งแรงแล้วก็มี การเขาเรียกว่า ภูมิต้านทานโรคขึ้นมาเองนะครับมีสารแทนนินลิกนินที่ อัลคาลอยด์ต่างๆก็จะมาป้องกันตัวเองนะครับณปัจจุบันนี้ไม่มีสารใดที่ทำให้พืชเอาตัวรอดได้ดีนะครับแต่ตัวนี้สามารถทำได้ นะครับ โดยหลักๆแล้วตัวนี้ใช้แค่ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเดี๋ยวจะมี น้องน้องเขาแจกวิธีใช้วันนี้มาเพื่อให้รู้จักแล้วก็ มารับรู้ว่านี่คือทางเลือกใหม่ที่จะต้องติดตามสักนิดหนึ่งเนื่องจากมีความสำคัญอย่างยิ่งในวงการเกษตร และ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายได้ ในในในครัวเรือน นะครับแล้วก็ทำเกษตรง่ายขึ้นนะครับ
มันใช้ได้กับพืชทุกตัวเลยไหมครับอาจารย์
ครับ ได้ทุกชนิดได้ทุกระยะการเจริญเติบโต มีผล ใน พื้นที่ที่ฉีดนะครับฉีดดินดินดีฉีดใบใบดีฉีดดอกดอกดีฉีดลูกลูกดีเพราะฉะนั้นในการฉีดจะต้องดู ระยะ ของพืชว่าอยู่ในระยะไหน ถ้าเราไปฉีดใบลูกเขาจะแข่งกันลูกของเราก็จะด้อยคุณภาพอย่างทุเรียนก็อาจจะเป็นเคเบิลอะไรเงี้ยก็ ฉีดใบไปเยอะนะครับแต่ ธรรมดามีลูกทุเรียนมีใบอ่อนลูกจะร่วง ตัวนี้ทำให้ลูกไม่ร่วงนะครับในเชิง สสารภายในนะครับตัวนี้จะทำให้ค่าเฉลี่ยของสสารภายในลำต้นพืช พอเพียง เพราะฉะนั้นต้นไม้ก็จะไม่ส่งกลไกสลัดลูกนะครับ ครับ
ครับมันมันเป็นอ่าสารปรับปรุงโครงสร้างดินด้วยไหมฮะ
ฉีดดินปุ๊บเนี่ยดินจะแตกตัวเนื่องจากดินในประเทศไทยไม่มีการขาดธาตุอาหารใด สารนี้ทำให้ แร่ธาตุต่างๆ เกินกว่า สิบเจ็ด ธาตุที่ ในในวิชาการที่ต้องการ เขาจะละลายออกมานะครับ สังเกตว่าตัวนี้จะ ทำให้ใบไม้ ละลายออกมาเหมือนชา ชาถ้าเจอน้ำร้อนจะรีบละลายออกมา แต่ถ้าเจอน้ำเย็นเขาจะไม่ละลาย เขาจะลอยอยู่อย่างนั้น ตัวนี้ทำให้ ธาตุอาหารละลายมาแบบชา ทำให้กิ่งไม้ใบไม้ละลายเข้ามา สู่รากของพืช เพื่อที่จะนำไปเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารต่อไป นะครับ มีผลต่อ ก๊าซ บริเวณดินประมาณ หนึ่งเมตรถึงสองเมตรนะครับ หลังจากที่เราได้ทดสอบในบ่อกุ้งไปบำบัดบ่อกุ้งทำให้โครงสร้างดินไม่โลม ธรรมดานาเดินไปจะมี ความเหลวทำให้ เดินลำบากโลมหรือรถไปติดโลม หลังจากฉีดตัวนี้โครงสร้างดินจะดีเดินไปก็จะเดินแบบสบาย โครงสร้างดินจะมี ออกซิเจนเยอะและ ไฮโดรเจนจะลอยขึ้น ไปกับความชื้นสัมผัสนะครับทำให้ รากพืชมีเยอะ เวลาหนาว ก็จะทนต่อสภาพหนาว เวลาร้อนก็จะทนต่อความแรงนะครับ มีผลต่อดินโดยตรงครับ
สมมติถ้าถ้าถ้าเราทำพืชปลอดสารหรือว่าไร้สารพืชอินทรีย์เนี่ยเราเราใช้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วเราไม่ต้องใช้ตัวอื่นมาผสม
ครับก็ระบบเดิมของวิธีการ ทำเกษตรอินทรีย์คือปรับปรุงโครงสร้างดินก็จะใส่ ขี้วัว ปุ๋ยคอกหรือต่างๆใส่ตอนเตรียมดินนะครับ หลังจากนั้น เราจะมีการใส่ทุกเดือนพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ ในในเกษตรอินทรีย์แต่ตัวนี้ ถ้าพืชมีความละเอียดอ่อน แมลงเข้าเยอะฉีดทุกวันครับ ใช้ประมาณสองซีซีถึงสามซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร แต่ถ้าเกิดพืชทั่วไปอาจจะสามวันครั้งพืชผักนะครับ ส่วนพืชอื่นๆเจ็ดวันครั้งพืชไร่พืช ให้ใบอะไรต่างๆก็ ที่มีความแข็งแรงมีมีเป็นไม้ยืนต้นหรืออะไรเงี้ยเจ็ดวันครั้งนาข้าวใช้เดือนละครั้ง อ้อยใช้เดือนละครั้ง มันสำปะหลังใช้เดือนละครั้งหลังจากใช้ค่าความหวานก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะขึ้นซึ่งมีผลต่อราคาของ ผลผลิตของเกษตรกรนะครับมีมีผลเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ใช้แค่ห้าซีซีส่วน ผักเนี่ยผมแนะนำนิดหนึ่งใช้ขี้ไส้เดือนอ่ะมูลมูลไส้เดือนอ่ะ ในดินนะครับแล้วก็ อาหารปลานะครับอาหารปลาใส่แล้วตัวนี้ฉีดจบเลยครับ โรคไม่เข้าแมลงไม่เข้าเข้ามาเมื่อไหร่ฉีดเมื่อนั้น ถ้าเข้ามาทุกวันฉีดทุกวัน เขาก็จะมีร่องรอยการทำลายบ้างนิดหน่อยแต่ผลผลิตเกรด เอ เลย สิ่งที่ต้องการให้หวานก็หวาน สิ่งที่ ขจัดความขมของผัก ไนเตรตตกค้างในดินแคดเมียมอะไรต่างๆก็จะหมดปัญหานั้นไป เหมาะที่เกษตรอินทรีย์นี่จริงๆแล้วผมทำข้าวหอมมะลิอินทรีย์ที่อุบลนะครับทั้งจังหวัดเลย งานวิจัยปริญญาเอกของผมเนี่ยก็คือ ทำที่ Ubon Ratchanipi ส่งยุโรปนะครับ ปรากฏว่าข้าวมีคุณภาพสูงมีกลิ่นหอมมีเมล็ดที่แต่งสวย เก็บได้นานหุงเนี่ย ไอขึ้นจากหม้อนะ หอมมากหอมแบบ นานประมาณสักเกินเกินเจ็ดเดือนนะครับทำให้ เกษตรอินทรีย์เนี่ยมีคุณภาพและมีผลผลิตเพิ่มขึ้นประมาณสี่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในในในพื้นที่ทดลองเนี่ยห้าอำเภอนะครับก็มีผลผลิต สอดคล้องกันนะครับ
ราคาแพงไหมคะ ต่อขวด
หนึ่งขวดหกร้อยบาทสามารถใช้ได้ยี่สิบห้าไร่ต่อครั้งนะครับ จะว่าแพงไหมแพงแต่ หลังจากใช้ก็คุ้มค่านะครับคุ้มค่ามากเกษตรกรได้ เงินยกตัวอย่างนะครับตัวอย่างเล่นๆเกษตรกรได้เงินประมาณ แปดแสน บาท แต่ถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยหมดหมดเงินซื้อประมาณ สามหมื่น บาทแต่เขาจะได้ล้านหกแสนนะครับ
เท่าตัว
ครับครับเข้าตัวจริงๆครับอันนี้มีหลักฐานลุงถาวรที่อำเภอแกลงระยอง แล้วก็ชุมพรก็มีหลักฐานอยู่ เคยได้ล้านหนึ่งกลับมาได้ห้าล้านบางปีได้แปดล้านนะครับที่ชุมพรของลุงสมบูรณ์นะครับ
เขาเขาเขาปลูกอะไรฮะอาจารย์
อ๋อทุเรียนครับ
ทุเรียนอย่างเดียว
ครับ ทุเรียนที่จัน
เดี๋ยวปลูกผักแล้วได้สักสองล้านก็พอแล้ว
ทุเรียนที่จันทบุรีสามสิบห้า สามสิบเจ็ดไร่ได้สามสิบห้าล้านแต่ก่อนที่เจอผมเนี่ยได้ได้หกล้านครับ
ครับอ่างั้นเชิญเชิญเจ้าที่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ที่นั่งฟังครับ แดง